ชื่อพลอยนะคะพลอยไพลินนะคะ ตอนนี้ก็ดูแลแบรนด์เป็น โปรเมเกอร์ Car Care นะคะ แล้วก็อีก product หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นชื่อว่า โปรเทลมือโปรบอกต่อนะคะ เป็นการสร้างแบรนด์ล้างรถด้วยตัวเองค่ะ ธุรกิจนะคะก็เป็นตัวแฟรนไชส์โปรเมเกอร์ค่ะ ก็จะเป็นการทำร้านล้างรถง่ายๆค่ะ ในรูปแบบของทั้ง 2 รูปแบบก็คือรูปแบบตัวแฟรนไชส์โปรเมเกอร์ที่มีมาตรฐานนะคะ แล้วก็จะเป็นการสร้างแบรนด์ล้างรถนะคะ ก็โดยทีมงานโปรเทลมือโปรบอกต่อค่ะสำหรับท่านใดที่อยากทำร้านล้างรถแบบง่ายๆนะคะ ทั้ง 2 รูปแบบไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์หรือการสร้างแบรนด์นะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของตัวแฟรนไชส์นะคะของเราเนี่ยก็จะรวมเรื่องของการจัดหาคน แล้วก็มีการรับประกันเรื่องของทีมงานให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเซตระบบนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องของยอดขายต่างๆนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการดูแลเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ เซตระบบเซตอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมที่จะรับบริการลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโปรเทลสร้างแบรนด์ล้างรถด้วยตัวเองนะคะ อันนี้เราก็จะดูแล 4 ส่วนหลักๆนะคะ คือการจัดเซตอุปกรณ์นะคะ ตามงบที่ลูกค้ามีนะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของการก่อสร้างการ training นะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้มีแบบพื้นฐานทั้งเรื่องของการดูแลรักษารถเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของการเดินระบบต่างๆ ในการทำ car care ค่ะ เกือบ 90% นะคะของผู้ที่เป็นผู้ประกอบการโปรเมเกอร์ Car Care ค่ะ หลักๆเนี่ยก็เป็นลูกค้าเก่าเรามาก่อนนะคะ เป็นลูกค้าของแฟรนไชส์โปรเมเกอร์ Car Care ซึ่งแฟรนไชส์โปรเมเกอร์ Car Care เนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่องของการดูแลรถที่แบบสะอาดล้ำลึกนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบชอบความเนี้ยบความสะอาดของรถนะคะ อันนี้ก็แนะนำเลยค่ะโปรเมเกอร์ Car Care แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจแฟรนไชส์อยู่นะคะ แต่ยังไม่เคยลองใช้บริการก็อยากให้ใช้บริการโปรเมเกอร์ Car Care ของเราก็มีทุกสาขาทั่วไทยเลยค่ะ ก็ทำเลนะคะที่เหมาะๆเนี่ยมันจะมีประมาณ3รูปแบบหลักๆนะคะ ก็จะมีทั้งเส้นหลักเส้นรองนะคะ แล้วก็เส้นหมู่บ้าน ถ้าสมมุติว่าสนใจตัวแฟรนไชส์โปรเมเกอร์ Car Care ของเราอะค่ะ เราก็จะมีทีมงานที่คอยดูเรื่องของศักยภาพทำเลให้ว่าตรงพื้นที่นั้นๆอะมันเหมาะกับที่จะทำรูปแบบไหนบ้าง หลักๆนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปค่ะ ตัวแฟรนไชส์เนี่ยหลักๆ เราจะดูเรื่องของการจัดหาคนให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการรับประกันทีมงาน รับประกันแรงงานให้ แล้วก็มีการจัดเซตระบบจัดเซตอุปกรณ์ให้นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการดูแลยอดขาย การดูแลการ training ระหว่างกิจการเรามีให้หมดเลยค่ะ ก็มันจะเหมือนกับตัวแฟรนไชส์เนี่ยมันจะเหมือนกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ว่าเราอ่ะพร้อมเสิร์ฟเราอ่ะมีเตรียมวัตถุดิบให้คุณแต่คุณอ่ะจะต้องไปเหมือนแบบว่าไปทำเองไปปรุงเองให้มันอร่อยให้มันเข้มข้นตามรูปแบบที่คุณวางเอาไว้อะค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะกรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ทั้งเรื่องของการอบรม ตั้งแต่การอบรมหลักสูตรการจัดการการบริหารธุรกิจแฟรนไชส์นะคะ มาจนถึงต่อยอดมาให้ได้มาออกงานกับกรมนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ การจัดงานแบบนี้ดีมากเลย มันทำให้ทางคนต่างๆ ที่ยังไม่มีอาชีพ หรือว่ากำลังดูธุรกิจเพิ่มได้เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ